สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เชอเชอ unbox จะมาแกะของนะ สำหรับใครที่อยากดูนะคะว่าเอาอะไรมาบ้างเดี๋ยวเชอจะทำ list เป็น พี ดี เอฟ ไว้ให้ไปดาวน์โหลดได้ในลิงก์ข้างล่างเลย เพราะว่าใน list นี้คือเป็นของที่จำเป็น แล้วก็ คิดว่าพอกับการมาเรียนทุกอย่าง แต่ว่า อันที่กำลังแกะอยู่นี้มันเกิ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 นมาเยอะ สวัสดีค่ะ วันนี้เชอเชอ unbox จะมาแพ็คของว่า เรามาเรียนอังกฤษเราเอาอะไรมาบ้างนะคะ เริ่มจากใบแรก ใบนี้ประมาณ ยี่สิบเจ็ด โลนะคะทุกคน นี่ โอเค แกะได้ถูกใบ มันไม่เกี่ยว อันนี้ของแถม มันก็จะได้แบบว่าสวยเลย ก็อันนี้ อุ๊ยต้องการสีนี้ อันนี้คือไฟสำหรับยูทูบเบอร์นะคะ ใส่บัตรเข้ามาหน่อยเร็ว เออ แล้วเรากำลังแกะของ
And peace.
มา ยู เค เอาอะไรมา มึง เปิดคำสิว่า
มา ยู เค เอา ไม่ได้ไม่ได้มาเอาอะไรที่นี่ค่ะ แต่มาหา
มาหานะคะ ความรู้ แล้วก็มีร่ม เพราะว่า ฝนตก รองเท้าคู่ที่หนึ่ง คู่ที่สอง รองเท้าวิ่ง นี่นะคะ อันแรกมาเลยดีกว่า เป็น bedding แล้วก็ sleep นะคะ แล้วก็ bath นะคะเราใช้ถุงแหวนก้ามมันนี้เราจะมาดู ชุดนอนชุดที่หนึ่ง นี่ เสื้อคลุมอาบน้ำนะคะ นี่ พวกกางเกง เป็นบ้าน ชุดนอน ชุดนอนชุดที่สอง ชุดนอน ชุดนอน ชุดนอนเหมือนกัน มีผ้าพันคอ แล้วทั้งหมดนี้ก็คือ bedding เดี๋ยวจะไปกางเตียงให้ดูนะคะ ปลอกหมอน มันเป็นโทนส้มกับชมพูนะ อันนี้เส้นผัดไทย แรนดอมมาก อันนี้ก็คือ มันคือไฟที่เอาไว้หรี่ๆตอนกลางคืนนะคะ อ้าวแบตหมด แบตหมดแล้ว ส่วนอันนี้ น้ำยาหยอดตา เพราะว่าไปทำเลสิกมานะคะ ต้องขนเยอะมาก มีเคสของพกพา และอันนี้ โปรเจคเตอร์ค่ะ เอาไว้ดูทีวีเพราะว่ากำแพงที่บ้านเราขาว ลองใช้แล้ว น่ารักมาก อือ อันนี้เป็นเซตทำแผลต่างๆนะคะ พร้อมผ่าตัดไม่ใช่แค่พร้อมอันนี้ อันนี้อีกฝั่งหนึ่ง นี่ก็เป็นเซตทำแผลเช่นกัน นี่ของจำเป็น ที่ไล่จิ้งจกนะคะ ยี่ห้อนี้ดีที่สุด ลองสปอนเซอร์ ที่ทำแผล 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 อันนี้น่ารักมาก มันคือ ฟองน้ำล้างจาน อันนี้ อันนี้คือ เซตทำเล็บค่ะ มีเซตทำเล็บแล้วทำไมต้องมีเจล เจลทาเล็บ ก็ นี่กาวติดเล็บปลอม in case of anything แล้วก็อันนี้ อันนี้มีที่ตะไบเล็บเบอร์ต่างๆ อันนี้ขอบพระคุณพี่เป้นะคะ จาก The Nail Bakery เป็นแปรงเขาส่งมาให้ น่ารักมาก และแน่นอน พูดถึงยาทาเล็บเราจะไม่พกมาได้ยังไงนี่ค่ะ เป็นของ The Nail Bakery นะคะ สีสวยมาก และกล่องก็คือ ทำ by เชอเอง นี่ แพคเกจจิ้งน่ารักมากเลยนะคะ สีข้างในก็น่ารักเช่นกัน สวยมาก อันนี้หยิบมาสองอัน มีเซ็ต ไฮเดรนเยีย นี่ กับเซต ชูไหมเป็นขนมจีบนะคะ ก็มี อุปกรณ์กดสิว ต่างๆอุปกรณ์ทำเล็บ อันนี้อันนี้ขาดไม่ได้ สีแบบนี้ น่ารักมาก นี่อันนี้ก็แล้วกัน อันนี้คือ น้อง Care Bear ของน้องกรณ์ ซึ่งแจกไปตอนวันเกิด ให้เขาด้วย น้อง Care Bear ที่ไดผมกับน้องไดสีชมพู นี่ เป็นแบ็ค แกะเรียบร้อย เรียนนี้ใช้ง่ายๆนี่ น้องฟินดิเป็นขนให้มันหนาวๆหน่อย มีแบบนี้ นี่น่ารัก โอ้ อะไร โอ้ใส่ป่าน นี่ของเธอ นี่ของเธอ เลย ก็มีกระเป๋าที่เอามาเรียนนะคะ โททแบก ใบที่หนึ่ง ใบที่สองเป็นสีม่วงของน้องพอฟิน ก็ใบที่สามสีชมพู ก็มี แมสที่คงไม่ได้ใช้เพราะว่าใส่ แล้วก็ในหมวดโต๊ะอาหารนะคะเราก็มีสิ่งนี้ น่ารักมาก มันคือ pepper and salt ทำไมกล้องไกลจัง นี่ อันนี้ค่ะ แล้วก็มีที่ปวดหลังเอ้ยที่แปะปวดหลังแล้วก็แมส ซึ่งก็ไม่เห็นได้ใส่เลย แล้วก็นี่กระจกแต่งหน้า แล้วก็ฟิล์มโทรศัพท์เพราะว่าทำแตกบ่อยมาก ถุงซักผ้านะคะ ที่ล้างเล็บเจล ใส่ตะกร้ามาเพราะว่ามันจะ แมสอะเอง โอเคนี่แหละถึงเวลาที่ต้องใส่ เอ๊ะ นี่มันดูวุ่นวายจัง อันนี้คือชั้นวางรองเท้า เดี๋ยวไปประกอบ นี่ค่ะ อันนี้คือ ที่ใส่ผ้าที่ใส่แล้ว
จะแยกอะไรล่ะอะไร
แยกชุดชั้นในกับ เราเอามาสองอันนะคะ แต่ว่าให้เช่าไปก่อน นี่ของจำเป็น ซื้อมาทุกยี่ห้อเลยนะคะ เดี๋ยวจะมาดูว่าไหนก่อนเลย และอันนี้ เหมือนจะมี เพราะว่ามันต้องเป็นยี่ห้อนี้เท่านั้น แล้วก็มันจะไปวางเรียงกับสมุดสเก็ตทั้งหมดเป็นไซส์เดียวกันนะคะ เป็น sequence ของคนไทยนะคะ ใช้เยอะมาก ถ้าอยากสนับสนุนก็ได้นะคะ ห้ามเลิกทำนะคะ มันดีมาก และสิ่งนี้ คือ ที่ฉีดก้น ได้สายชำระ แบบ เพราะว่าที่อังกฤษไม่มีใช่ไหม แต่เราตกแต่งแล้วเรียบร้อยให้มันเข้ากับ ห้องน้ำของเรา นี่ มีเพชรด้วยนะคะ แล้วก็เวลาใช้ก็ใส่น้ำแล้วเราก็ปั๊มตรงนี้ <laughs> นี่นะคะคือผมที่ เหมือนกันวันนั้นไปถ้ำกับป่านแล้วก็เห็นว่าในห้องป่านก็มีอันนี้ มันคือเอาไว้แบบข้างหน้าบ้านที่เป็นรองเท้านะคะ เอามาเลยว่าที่คือ อุปกรณ์ Nintendo ข้างหลัง Nintendo เครื่องออกกำลังกายที่ซื้อให้เป็นของขวัญวันแม่ แล้วก็เครื่องสำอางข้างล่าง ลิปสติก เทลง ไว้ใส่ โอเคอันต่อไปคือของสำคัญของเรานะคะ แล้วก็มี นี่ เอามา อะไรใส่สามกลิ่นมี Blossom Pink นะคะ ก็มี Everywhere แล้วก็มี Hot Pink หอมมาก อันนี้กลิ่นโดดมากเลยอะ Everywhere นะ อันต่อไปก็คือ กล่องนี้นะคะ นี่ก็คือเครื่อง ทั้งชีวิต นี่นะคะ กล่องใส่เครื่องประดับ มีข้างล่าง เป็นสร้อยอะไรใดๆ แล้วก็มีกล่องนี้เป็นเซ็ตเย็บผ้าข้างใน มีน้ำหอม อันนี้ของน้องตั้นนะคะ ยืมมา เอาไว้ดมเวลา ต้องการที่พึ่งทางจิตใจ มีของของไร้สาระชิ้นที่หนึ่งมานะคะ หินค่ะ ถ้าใครอยากได้สาระจากคลิปนี้ก็เดี๋ยวจะทำ list ไว้ให้นะคะว่า เป็น list ที่เฌอเอาอะไรมาบ้าง นี่ เป็น list อันนี้ เดี๋ยวจะใส่ พี ดี เอฟ ไว้ให้ละกัน มากๆ อันนี้ดูเอาบันเทิงแล้วกันนะคะ เพราะมันเกินมาเยอะมาก อันนี้เริ่มจาก อันนี้เป็นหินนะคะ หินชื่ออะไรจำไม่ได้จริงๆ ลาพิสลาซูลีหรือเปล่า เป็นช่วยเรื่อง anxiety นู่นนี่นั่น เขาว่ากันว่า ส่วนอันนี้ F เพิ่ง F มา จำไม่ได้ว่ามันคืออะไร ส่วนนี้ได้มาจากบนเครื่องนะคะ ไม่เกี่ยว อันนี้เครื่องเขียน สีน่ารัก ตอนนี้ก็ดินสอใส่เครื่องเขียนอีกทีหนึ่ง อ๋อ แล้วก็ชิ้นนี้ ขออนุญาตจะใส่ปากนะคะเอาไว้ข้างนอก น่ารักสุดท้ายกลัว กลัวเหรอ กลัวไว้ตรงไหนข้างใน ก็นี่ นี่แกะเหมือนกันกลัวเวลาทำอะไร คงไม่ว่าหรอกไม่ดีอ่ะ อันนี้เหมือนข้าง อ๋อ มันซีลในซีล
โอ้ยให้เราออก
อันนี้มันดูแบนกว่า อ๋อ อันนี้ก็คือแค่ข้างนอกเหรอ นี่นะคะจะมากรีดกัน กับหมอนข้างอีเกียที่เป็นใหญ่ๆ เดี๋ยวเราพอห้องสวยเราจะทำคลิปให้ดูนะคะ
เออจะตุ๊กตา
โอ้เย่ใช่
เอาอีกเหรอ
ฮะ เตียงไม่เหลือ ห้องไม่เหลือที่แล้ว มาต่อกันที่เสื้อผ้านะคะ พี่เกียจแกะ รอตู้มาแล้วกัน เดี๋ยวก็เห็นเองแหละใส่อะไรบ้าง ก็มีชุดว่ายน้ำ มันคือ comfy casual เดาเองแล้วกัน
ใครจะดูวะ หมายถึงใครจะดูมึงวะ
เขา ใช่ ก็ถ้าเราแกะมาจะตัดต่อนานมาก มันอาจจะเรียนจบแล้วคลิปเพิ่งได้ลงอะไรเงี้ย ก็อย่าดูเลย แล้วก็ถุงเท้าแบบที่ใส่กระดาษมาด้วย มันจะได้วางอย่างเรียบร้อย เราจะได้ใส่ชั้นไปได้แบบนี้เลยนะคะ ก็หยิบมา หนาวเหรอ อะไรหนาววะ ร้อนมากเลย หนาวอะไรวะ ผมงงเลย ใครบอกหนาวอย่าไปเชื่อนะคะทุกคน พรุ่งนี้ใส่แขนกุดแล้ว เออพรุ่งนี้ใส่แขนกุดอีกแล้ว
เออแล้วมันนั่งตัวสั่น
ดูเหงื่อดิมันอยู่คนละประเทศเลยอะ มันอยู่ไหนอะ ไว้อันเนี้ยกระเป๋านี้มีแต่ของจำเป็นนะคะ
อืม what's that? โอ้
นี่ไงส้อมเอาไปใช้แล้วนะคะ มาของจำเป็นชิ้นแรกนะคะทุกคนพรม
คือพุดดิ้งเหรออ๋อ
ยังยังพรมรูปเสือ
มันเล็กกว่าที่คิดอะ
เหรอ เออ มันก็ใส่กระเป๋าพอดีไม่ได้อะไรแล้วก็
มันเล็กกว่าที่คิดมากเลยอะ
เอาไว้ตรงนี้ไงเพราะเตียงมันเป็นสีส้ม แล้วก็อันนี้พุดดิ้งมาแล้ว โอ้ยกลิ่นหายแล้วอะ
อะไรอะมึง
ใช่มันไปคลุกกับพุดดิ้งมาอาทิตย์หนึ่ง ไม่เหลือเลยอะ ความแต่จะขึ้นความพยายามให้ดูนะคะ ว่าเอาไปนอนกับพุดดิ้งมา พุดดิ้ง ไม่เหลือ
อยากน้ำพุดดิ้งเป็น
เออพุดดิ้งช็อกโกแลตยังสะอาดด้วยปกติก็ไม่ เซ็งจริง นี่อันนี้ที่อบเล็บเจลมีอะไรแตกแน่ๆตรงนี้มันเปียกอะ
โอ้ shit
ออกกล้องไปเลย น่ารักเชียวอันนี้นะคะเป็นที่
โอ้หนาวนะ
นี่ที่อบเล็บเจลนะคะทุกคน
โอ้
นี่น่ารักมาก cute แล้วเราก็ใส่ของตรงนี้มาข้างในมีครีม
ไหนแตกวะ
มีน้ำหอม น่าจะเป็นที่ล้างหน้าที่มันอาจจะแบบ รั่วออกมานิดหน่อย
เมื่อไหร่แม่จะกิน
บ้านข้างบ้านมอง เคาะประตูเราแทน มีแม้สีส้มสีชมพูตามการแต่งตัวที่ไม่เห็นจะได้ใช้นี่ของนานา นี่น่ารักมากเอามาลองแก้วนะคะ เสื้อกันไม่เปียกอันนี้นะคะ หลักฐาน ขโมยมา อันนี้ไม่กลิ่นตัง กลิ่นพุดดิ้งไม่มีอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรวะ อุปกรณ์เอ่อ item comfort item
ตั้นเดี๋ยวพี่จะขโมยด้วยดูสบายมากเลยอะ
ใช่ไหมมันอุ่นมาก
แค่เห็นตอนนี้ก็รู้สึกอุ่นแล้วเมื่อกี้
ว่าทำไมมันเปียกอะไรก็ไม่รู้เนี่ย และอันนี้เป็น
ดิ้งชี
ฉี่พุดดิ้ง ไม่เห็นมีกลิ่นเลย นี่อันนี้เป็น casual wear ตอนแรกกะจะใส่เสื้ออันนี้ แกะให้ใส่ตาดูเฉยๆ ตอนแรกกะจะใส่อันนี้แล้วก็เป็นเออเสื้อตัวนี้แหละใส่ข้างใน นี่ไง แต่คือมันร้อนมาก ใส่ตรงนี้ตัวเดียวก็ยังได้เลยโอเคได้เวลาของนี้แล้ว อันนี้คือที่แบ่งชั้นช่องนะคะ อันนี้จำเป็นมาก นี่แค่รูดซิปเรียบร้อยเลยเสร็จ ทิปสมัยผัดไทยเอ้ยทิปสมัยเฮีย รสชาติจะไม่ผิดเพี้ยนแน่นอนเพราะเมื่อกี้ไปกินผัดไทยข้างล่างมาแล้วนะคะรสชาติค่อนข้างห่างไกล จากของจริงนิดนึง แต่ก็นั่นแหละถูไทยได้ ก็อันนี้เป็นครีม ขอให้ไม่หก นี่เป็นครีม Dior something อันนี้นะคะ มันจะตัวแห้งก็เลยซื้อมาแต่ว่า ได้มาแล้วไปซื้อที่ Duty Free มาแล้ว อันนี้ เอายีนมาสักสองตัว เผื่อจำเป็นแล้วก็เสื้อ ชี่อันนี้กลัวมันเปียกก็เลยซีนมาคนเดียว แล้วก็แมสแมสแมส แล้วก็อันนี้กลัวว่าหาซื้อสำลีไม่ทันนะคะก็เลยเอา ยูเซอรีนที่ล้างหน้าแล้วก็ใส่แยกซองแบบนี้ ก็ได้เวลาของเราแล้ว นี่รองเท้า เป็น slipper นะคะใช้ใส่อยู่บ้านแล้วก็นี่เซ็ตน้องมีดนะคะมันเป็นมีดสีสี นี่มีดน่ารักมากมีที่หั่นขนมปังด้วยอ่ะ ใครมีขนมปังบ้างฉันเจอหั่นขนมปัง
ที่รู้ว่าที่หันมาไหม
หั่นแล้วทำไม ทำอย่างนี้ไง เอาแม่ไม่น่าซื้อเลยอ่ะ ผ่านต้องก้มเยอะมากเพื่อจะเข้ามาได้ โอ้ย รองเท้าค่ะ ขอบคุณนะ อุตส่าห์ช่วยสร้างคอนเทนต์ แล้วก็มาม่าจะกินเลยเดี๋ยวนี้ เพราะอันนี้ผงข้าวญี่ปุ่นจำเป็นยิ่งกว่ามาม่า และมียานะคะที่กินทุกวัน แล้วก็นี่เป็น ขนม เป็นหม้อดินอะไรสักอย่าง เป็นของ Blue Elephant คิดว่าน่าจะอร่อย ก็มีต้มข่า น้ำพริกผัดกะเพรา แล้วก็มีซุปชาบูด้วย ค่ะเช็ดหน้าเอามา แล้วก็แก้ว Starbucks แก้ว Starbucks มีแก้ว เยติเยติแกงของสายป่านนะคะ สายป่านมาแล้วมาถูกเวลามาก เยติเยติแกงว้าว สายป่านนี่มีแต่ของที่จำเป็นทั้งนั้นเลยอ่ะ
ดูดิมันน่ารักมากเลยอ่ะแล้วกดดูดิมันได้แต่เสียงมันคือก็แต่กดแล้วมึง
มัน
กูรู้สึกว่าสิ่งเนี้ยดีที่สุดเลยเว้ย
อ่ะกูเอาแก้วให้ ในนี้ก็จะมีครีมนะ
มันเป็นแผ่นเสียงแบบ texture แผ่นเสียงจริง
เอาไม่ได้มีอันเดียวเหรอ
เออ
เพื่อแผ่ชาวบ้าน
น่ารักมาก
ดีอ่ะ
เออน่ารักมาก
กินน้ำอะไรกันอุ้ยยัง นี่นี้ด้วยนะคะสีชมพู
ไม่แต่พอวางแก้วก็จะมองไม่เห็นแล้ว
กินต้องกินแก้วใส่
แล้วแล้วมันก็ไม่ช่วยอะไรกับน้ำ
เรา ต้องกินแก้วไวน์อันนั้นของเราอ่ะ มันถึงจะเห็นข้างล่าง โอเคเออทำดีมาก ขอบคุณนะมาแล้วก็ไป แล้วก็นี้นะคะครีม มาใช้ให้หมด นี่สบู่ล้างหน้า ด้วยอ่ะฉีดซะหน่อย นี่นะคะน้ำหอมลักกี้ มียาสระผม อืมแล้วก็ sorbet water yeah ปิดไปก่อนเดี๋ยวมาจัดกัน นะคะจะมาจัดชุดกัน อยู่ไหนเนาะ นี่นะคะเราเพิ่งซื้อมาจากไพรมา มีชุดว่ายน้ำเผื่อจำเป็น โอ้ อ๋อแล้วก็หินอันสุดท้ายนะคะ นี่จะให้ดูนะระหว่างที่ห้องนี้สีชมพูอ้าวอยู่ไหนสีชมพู นี่สีชมพู แล้วก็จะเดินไปห้องนี้
แถมคนใส่ก็ชมพูแถมคนใส่ก็ดำแล้วกำลังจัดดำ
ห้องนี้สีดำ
และแถมไม้แขวนเสื้อก็ดำ
มันอยู่คนละโลกเลย เรา เรากลับมาที่โลกสีชมพูของเราดีกว่านะคะ เดี๋ยวจัดเสร็จแล้วจะเอาให้ดูนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้ว รอบที่หนึ่งแล้วก็เพิ่งติดม่านด้วย แล้วก็ไม่ต้องนอนจ้องหน้ากับข้างๆบ้านแล้วนะคะ ติดตรงนี้ด้วย ก็เพิ่งได้อันนี้มา จาก Argos สวย